จุงกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หล่า เอฟ ซี ไทยรถแห่ครับผม นะครับพี่น้องครับตอนนี้ครับเสี่ยนนท์ครับบอสโจ กำลังสิไปนั่งเจิมรถให้ครับผมรถตู้ใหม่เนาะ อ่า จอดไว้ไกลแน่ครับพี่น้อง เนี่ยแหละครับ จอดในสวนเลยครับ
ทำเรียกกับหมออยู่ดิ อันนี้ใครจะกำลังมากมันจะ
กำลังมาครับ เนี่ยมาฮอดแล้ว
ดูวัดโจ
เออ เอาไปนู่นเลย มันในเกินเนาะ
จอดเดินพุ่นเลย
ครับแมนอยู่ เนี่ย
ครับ
ไปครับไปให้ปะ
ครับไป
ผมไม่ชอบ
ไปเอา ไปจอดทางนอกดีกว่า โอ้
ได้อยู่เนาะ สุดยอดสุดยอด
สวยงาม
เดี๋ยวไปแต่ง
แทบจะ แทบจะเหมือนมาเจตตี้เลย
เดี๋ยวจะไปแต่งเป็นมาเจตตี้ได้สินี่
อ่า
แปลงหน้านิดเดียว
แค่หน้า
ครับ
ได้เลย
นิดเดียวแค่เปิดได้ข้างเดียวว่าเป็นยัง
สวยงามสวยงาม
โอ้หนึ่งหมื่นบาทมาแล้วหนึ่งหมื่นบาท
โอ้
เอฟซี เอฟซี
ครับ
สุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลย
พวก
มาเบิ้ง
ครับ
เรามาสองคันเหรอเด้
สาวหน่อย
โอ
มาเบิ้งสาวหน่อย
สุดยอดเลยเหมารถ
้
แมนแมน
บัสมาเบิ่งสาวหน่อยครับ
บ่แม่นครับเรามาน้ำเมียสองคนไหม
<laughs>
<laughs> ผมนึกว่าเขาขึ้นรถมาเขาลงไปแล้วไง
ครับ
เพื่อครับรุ่นในรถตู้
รถตู้พัก
โอ้
แต่ว่าบ่มีเบาะเด้ครับแบบโล่งเลย
เออยังไปทานอนไปทานอน
พวกน่ะ แม่นครับ
เอ้ยอย่างดีเดียว
หาเลยเหรอ
โล่งปื๊ดเลย
มันเกิดใส่กรงก็ยังรถขนเงินเลย
ใช่จริงๆเป็นรถตู้ทึบครับจริงๆมันเป็นรถตู้ทึบเราไปเจาะกระจกใส่
<laughs> รถขนของ ครับ เออ
แต่ก่อนเป็นรถ
โอ้ดีใจกับเจ้าแมวเซา
ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ทะเบียน
ป๋าเอ็มครับ
สีขาวด้วย
ห้าสองเจ็ด
เออ
ออกเพื่อที่จะมากับหมอลำเลย
สาม
เออ
อ่าสุดยอด ดีใจกับน้องเอ็ม
ครับขอบคุณครับ
ดีใจกับเสี่ยเอ็ม อ่า เฮ้ยกระเป๋ามาเดี๋ยวมาเลยนี่เกียร์กระเป๋าไหมวะ อ่า กระเป๋ามาแล้วกระเป๋า
ไม่ ไม่
เดี๋ยวมาแล้ว
เออ
นี่น้องอีกพอเออเออพอได้รุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เออพอได้รุ่นเนาะ
อ่า
วันที่ตันอยู่นี่
ว่า
แม่ ไปยกมอไซค์แล้วของเสียนนท์หอเขาหอหอข้างนอกเลย
ถ้าไม่เลือกสีนึงมี
มันแม่นเดี๋ยวเราจะออก
เลือกกัน
คนละเรื่อง นี่ครับผม ดูภายใน
เนี่ยบอสโจขึ้น้แล้ววันนี้
รถแล ว
นี่นี่บอสโจขึ้นให้แล้ว
เนี่ย รวยคือบอสโจได้ป่ะนี่
ปัง
เออเอา
ปังปัง
ให้ผู้ใหญ่ขึ้นครับ
เป็นรถขนเงินขนคำ
โอ้ขอบคุณครับสาธุ
อ่าเฮงปังปัง เฮงปังปังรถขนเงินขนทอง อ่าเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกเส้นทาง
ครับสาธุครับ
บุญพารักษาบุญรักษาพุทธังโชคธรรมังโชคสังฆังโชคพุทธังปลอดภัยธรรมังปลอดภัยสังฆังปลอดภัยพุทธังรวยธรรมังรวยสังฆังรวย มาปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อแม่อย่านั่ง
ครับสา
ปังปังน้องอาร์ม เออเสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็มเดินทางไปกับสาวน้อยเพียนแพงเครื่องรถแห่ ไปรถแห่ละเครื่องเพชรบ้านแพง ไปนำกันถึงลำเพื่อนโจ้นั่นละอ่าน้องก็จะติดตามไปด้วยขอยิงฟังเด้อเมืองแย่งเด้อปกปักรักษาคุ้มครองน้ำบริวารเฮานั่นละปูเด้อ
สาธุ ครับ
แย่งไป
อ่า
อ่ายิงยิงปังปัง
ปังมันมัน
ปังปัง
รวยๆครับ
สาธุ
อ่ะ
สวยงามครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ยินดีกับเสี่ยเอ็มครับ
มาผู้ขับขึ้นแล้วบัดนี้ผู้ต้อนขึ้น
แรง แรง
มา <laughs>
บัดนี้ เอ อ เอาให้รถคันนี้เป็น
นี่เจ้า
พาหนะคู่ใจ เดินทางไปทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัย
อ่า ครับ
โซกๆมันๆ บ่พอได้ก็ให้ได้ บ่พอมีก็ให้มีบ่พอรวยก็ให้รวยเอาให้ไปต่อเงินให้จากพันล้านเด้อ
สาธุ
สาธุครับโอ้
ขอบคุณครับ
ยอดสุดยอด
โชคมันมันโชคมันมัน
บัดนี้แล้วบัดนี้ เสียได้รวยก็ยังบอสโจกับเสี่ยนนท์
สา
แอน
ครับขอบคุณครับ
ธุ เฮงๆปังๆไปด้วยกัน
อยากออกมาสักพันคัน
<laughs>
ดีใจด้วย
ครับ
ขอบคุณครับ บัดนี้ก็สิได้
ครับมันมาแล้วทีนี้พี่น้อง
เดี๋ยวไปแต่งหน้าไม่ตีเป็นแฝด <laughs> เป็นแฝดรถเป็นวันเลย
อ่าจอดน้ำกันอาลาด
อ่า
ขอบคุณ
ยอด สวยงาม
ดีกับเสี่ยเอ็มด้วยครับเดินทาง
ขอบคุณครับ
ไปมันมาปังๆรวยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยว เนี่ยพี่น้อง ออกบ่เนี่ยพี่น้องว่านี่
ว่าแล้วคุณง่วงได้ได้ยังไง
วันนี้นอนน้อย
อะไรเป็นนนเช็คไก่นี่เบิ้ง เช็คเครื่องเช็คใด
สวยงามสวยงาม
เสีย
ว้าวใหม่กิ๊บเลย
สุดยอด
ยอดสุดยอด
จับมาดีมากรถ
โอ้สวยงามสวยงาม
ซื้อเยอะมาไหนก่อน
อยู่ไอ้บางแคครับ บางแคคือหนองแคก่อน
เธออยู่
บาง
บางแคอืม
บางแค
ถึงเบิดละฮะ
ห้าห้าห้าเจ็ดไหม
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
หาเงินได้หาล้านหาสิบล้านล้าน พาหาหน้าคู่ใจ วันนี้ผู้ใดครับผู้เดียวกันเลย
ครับครับเองก่อนครับ น่าจะได้ซอยกันครับกับเสี่ยอาม เดี๋ยววันนี้จะได้นอนเรื่องรถตู้แล้วเด้บัดนี้
ตอนนั้นผู้เดียวเด้อ
<laughs>
ยังยังเสียมได้เลย
เออเดี๋ยว
เอาเลยจะนอนเฝ้ารถ
เออ
ขอนอนเฝ้ารถเลยเนาะเดี๋ยวผมนอนโรงแรมเด้อ
เด้
<laughs> ยังไม่มีผ้าห่มอยู่
เออเดี๋ยวต้องเอาไปทำ
เออเอาไปทำหัว
เดี๋ยวสินี่ละ สิได้เฮ็ดหลายอยู่พี่น้องครับ ภายในก็ ข้างในก็สิติดแอร์
ไม่ได้อะไรก็เอาที่นอนเอาธรรมดาเนี้ยใส่แล้วก็ติดแอร์ก็จบ
ติดไฟ ครับ แม่นครับ อาจจะได้เฮ็ดแบบนั้นก่อนช่วงแรก
กว้าง
ครับ
กว้างด้วย ถ้าใส่เบาะมันก็จะเหลือ
ถ้าใส่เบาะหนึ่งแถวหลังนี่มันจะนอนได้บ่
ได้ ทับเอาเบาะ
ได้อยู่เนาะ
เอาเบาะแบบพับ
สูดไปข้างหน้าบ่
สั้นนิดนึงแต่ได้อยู่
เนาะ
นี่แหละกระทัดรัดดี
อืมกระทัดรัดไปง่ายมากง่าย
น่ารักน่ารัก
แต่ว่าไอ้นี่แหละเด้ไปมุดอันนี้มาแล้ว เดี๋ยวนี้ผมก็จะได้ไปเฮ็ดอันนี้อยู่พี่น้องนี่มันมันมันโดดบ่
ประตูดูด
โดดแต่ว่าหมดหมดอายุแล้ว
แมน บ่รู้คือกัน
โดดไหมอามลองดูสิ
ไม่ดูดดิ
บ่ครับ ไม่
ไม่ดูด
ธรรมดามัน
มันจะเพิ่มก็อ่าแล้วมันก็กรึบเข้า
เนี่ยมาถึงแค่นี้แล้วมัน
มันเสื่อมแล้วหรือเปล่าแล้วไม่โดดอ๋อไม่มี
ไม่มีไม่มีอยู่แล้วพวกรถ
ไม่มีอยู่แล้ว
อ๋อต้องไปใส่เพิ่ม
มีอันนี้ต้องใส่เพิ่มแต่ว่าไม่กี่บาท
อืมไม่แพงใช่ไหม
นี่ไปใส่พวกนี้ใส่ไฟ บันไดไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
โอ้โหเดี๋ยว
โอเคครับพี่น้องครับกานี่แหละครับเป็นสิริมงคลแล้วเดี๋ยวก็สิเหลืออีหละอ่าเดี๋ยวให้หล่ามาขึ้นให้พร้อม มานั่งให้เพื่อเป็นสิริมงคลนี่ตอนนี้ครับบอสโจกับเสี่ยนนท์ก็เจิมเรียบร้อยนี่แหละครับพี่น้องครับบัดนี้ก็สิได้ร่ำรวยคือจังเสี่ยนนท์บอสโจได้บัดนี้หมานแล้วครับหมานแล้วบัดนี้คันกลับไปบ้านนี่ผมสิเอาไปให้พ่อแม่ นั่งอีกเจิมให้ อ่าก็คือพ่อของพ่อแม่เนี่ยคือที่สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ อ่าแล้วก็เสี่ยนนท์กับบอสโจเนี่ยคืออีกคนหนึ่งที่ผมเคารพ อ่าสุดยอดเลยมีแต่สิหมานบัดนี้หมานไปหนาบัดนี้ ขนเงินขนทองเด้อบัดนี้ร่ำรวยร่ำรวย เนี่ยแหละครับพี่น้องโอ้ถือใจคักเลย ว่าจังผมได้ลองขับมาเนี่ยถือว่าโอเคเลยครับผมคลิปเลยคลิปเลยโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ